แล้วอันยอง
ไม่ก็คือไลฟ์ไปเลยแล้วก็ใครอยากนับก็นับเอาเอง ใครอยากได้ moment นับเอาเอง 30
ใจดีปะล่ะอ้าวทำไมค้างอ๋อผ้าถาด อ่ะเปิดกล้องอ่ะดูฟ้ากันไปแต่อู้ต้นไม้สวย
วิวเหมือนอยู่ วิวเหมือน
เมื่อกี้เปิดไปไม่เห็นอะไรอ๋อ
เจ๊นุ้ยความรู้สึกช้ามากอ่ะ
ไม่แล้วคือเห็นนานแล้วนะแต่ก็ไม่ทัก
นี่นะป้อมเติมอยู่ลูก
เห็นนานแล้วแต่ก็ไม่ทักดูสิว่าจะรู้ตัวไหมเนี่ย
ขาด
วิวคืออังกฤษวิวคืออังกฤษ
กล้องไหนค้างกล้องนั้นคือค้างไปตั้งนานแล้วงี้เหรอ ไม่ใช่ว่า มันยังอยู่ใช่ไหม
ยังไม่ดับ
หืม
เห็นไหมล่ะ
อันเนี้ยเผ็ดจริงที่พี่ก้าวทำอ่ะ
ได้กินยังเผ็ด
ไม่
ไม่มีพริก
คือตำพริกอ่ะเขาจะตำให้พอบุบ
ละเอียด ไม่รู้ไง
ไตก้าโฮสวัสดีครับ มาคุยกันกับทุกคนพักก่อนตอนนี้เผ็ดมากพักก่อน
ใช่อันนี้แหลกไม่ได้จริง
อะไรล่วงอะไรล่วง อะไรอ่ะ อีหยังวะ ข้ามบอกไปไหม
กระเป๋าไปทั้งกระเป๋าอะคืออะไรอ่ะ
พักก่อน
เก็บมาครบค่ะ
คุณโควิวโทรมาครับ คุณชนชน พูดอะไรนะพูดอะไรนะเอาอยู่ไหนพูดอะไรนะพูดอะไรนะ รับไหมเนี่ย ทุกคนพักไลฟ์แป๊บหนึ่งพักก่อนแป๊บหนึ่ง ทุกคนเรากลับมาแล้วอ้าวก็พี่วิวบอกนะแปดบอกจะเอา ไป
ไปได้ยังไง
ก็ผมเอาไปให้ไง
บูมก็ต้องมาทวงกันนะปาสิ
ไม่รู้นี่พี่วิวโทรมา ข้ามไปนะทุกคนกลับมาอันยองอีกรอบหนึ่ง อุ้ยมีหมึก
เจอครบไหม
ไม่เผ็ด
เอานมไหมเนี่ย
ครบไหมครับ
นมไหมนะป้อมมีนมแก้เผ็ดป้อมมีนม
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
เสียงใครอ่ะ
ไปลุกเหรอ จะทิ้งเหรอ
อันยอง
ออกสักหน่อย
<coughs> พี่วิอีกแล้ว พักก่อนแป๊บหนึ่งพี่วิวโทรมา กลับมาแล้วครับทุกคน
เพราะว่ามันหลุดลงไป
มีเมนถามว่าน้าเจมได้ moment ครบ30ยังอ่ะ
ใครถามใครถาม ใครถามใครถามนะเจมส์อ๋อพี่ยิงเหรอ
น้าเจมได้ moment
นะเจมได้ moment ครบ30ยังอ่ะ นี่คือเหตุผลที่เราไลฟ์ก็คือ
ให้ทุกคนมา cap moment
อะไรนะ
แคปเอาเองอ่ะ
เหตุผลที่เราไลฟ์ก็คือใครอยากได้กี่ moment cap เอาเองจ้ะเก็บเอาเองนับเอาเองตัวใครตัวมันจ้ะ
ไปสูบจาก story บูมอันนะครับ
อ่านคอมเมนต์ อ๋ออ๋อ อันนี้ตรงนี้ก็อ่านเห็นครับ
ฮะ
กลับกล้องก็อ่าน <coughs> ลองดู ลองดูกลับกล้อง กลับกล้องไปทางนะกล้อง เดี๋ยวอ่านให้ดู ให้โบ ป้อน ข้าวพี่ก้าวอ๋อโบ
กูชอบอ่ะ
พูดเมื่อกี้เมนว่าอะไรนะครับ
เอาอะไร เอาหมูยอ
อ่ะนับเนาะนับเอง
ทุกคนเตรียมแคป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพริกออกก่อนเอาพริกออก
พี่ออกก่อนพี่
เดี๋ยว
กล้อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออ
ถ้าเป็น
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 9 20 21 22 3 4 5
คือ 30 คำ ก็คือ 30 คำ
ไม่ใช่สิ
6ครบ30
เขาเอา30 moment
นะเจฟอ่านเม้นบ้าง
ครบแล้ว
อ่ะเอาอยากเห็น
อยากให้พี่ก้าว ดมหัวพี่โบ โอ้ตายว่าเหม็นไหมวันนี้ทำงานมาทั้งวัน
นึกว่าเป็นหมา
พอดีเราชื่อโบ โบอะไร โบท็อก
ดีดีอันนี้ดี
แรงไปนะบางทีแรงไปแรงไปบางทีอ่ะ
อ้าว
อย่าไม่ดมเลย
ยังไม่ทดสอบกินเลยเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้คือ
ไม่ใช่ ตัดผม
แรง แรง
คำเบาๆไม่มีคำหยาบแต่เจ็บมาก
รับ
ตามหาโทรศัพท์
โทรศัพท์หาโทรศัพท์โทรศัพท์หายเอ้า ติดอยู่หน้ารถอะ ติดโทรศัพท์หน้ารถ โธ่ ยังไงโบยังไง ยังไงลูก พี่ก้าวไม่กินเผ็ด
อยากให้
อ่ะ
อ่ะมาอีก
พี่โบ ดมหัวพี่ก้าวกัด
ฮะ
ทำไมคนนี้เม้นบ่อยจังวะ
แล้วคนนี้อ่ะ
เอา
แป๊บนึงคนเม้นเช็ดน้ำมูกอยู่
เอา
มันเผ็ดทุกคนมันเผ็ด เอา ดมดม โกนหัวเธอ ไม่ใช่แค่ตัดผม
อะไรจะพูด
ไดโทนับมีนะลูก รูปบ้างก่อนสระผมอ่ะ
โทนะ
ตับไหนนี่ ตับไหนนี่
อ้าว9
โอ้ย กินก่อนไหม พี่ก็บาจี้ตามหลานกูอะ
มันใกล้
สนุกเลยซื้อไปเล่นที่บ้านไหม
ไม่มันใกล้ไป
อ่ะใกล้ไปได้ครับ
บูมอย่าเสียงดัง
อ่า
เอาให้ได้สี่คนนะ
วันนี้
แล้วก็อย่าพูดเสียงดัง
คนนี้เมนว่าอะไร
ไหนฮะ เอาให้ พี่เจมส์ป้อนอาหารพี่เติ้ลเฮ้ย
เอ้ย
พี่เติ้ลไม่ได้มา
ดีปะ
ถ้าป้อนอาหารพี่เติ้ลอ่ะนั่ง
ไม่ดีนะเป็นคำว่าป้อนถ้าเป็นคำว่าให้คือแบบ
เอาหึงครับเอาหึง
มีคนเมนต์แม่เจมส์คือกัปตันที่แท้ทรู
กินไปแล้วเนี่ย อ๋อทำไมอ่ะ
ไม่ได้กินตีนไหมครับ
กินไปแล้วนี่กินไปแล้ว
ยังเหลืออีกหลายตีนนะ
ซุปเปอร์ได้ไหมเรียกซุปเปอร์
ซุปเปอร์ คนอ่านเม้นต์ไม่เก่งเลย
อุ้ยมีคนเมนต์มาครับ
ว่าไงลูก
อยากให้พี่เจมส์ดมหัวพี่ดีนหน่อย
โอ้ยไม่ใช่ปัญหา
ทำไมพี่อ่านแล้วไม่เห็นเจอเลยอ่ะ
อ๋อไม่เจอเหรอ
ไม่เจอเนี่ย
ไม่เจอเหรอ
อ่านอยู่ไม่เห็นเจอเลย
ไม่ใช่ปัญหาเลย
เน็ตเครื่องพี่ดีนไม่ดี
ถอดเสื้อเลยไหมล่ะเลยไหมล่ะ ฮะ สักหน่อย โชว์กล้ามหน้าอกก่อน ชิด แน่ คนมันมีใจแหละดูออกนั่งส่อง บ้าน่ะ
โอ้เจ๊โอ้โหเจ๊
แรงมากชนแรงมาก
สอบมวยไทยเลยเมื่อกี้
พ่อเป็นนักมวย แม่ เป็นเมียนักมวย ถูกแล้วเมียนักมวย
อะไรอ่ะ
อ้าวคนเดิมเม้นต์มาอีกแล้วอ่านสิบูม
อ๋อ
อ้าวคนอ่าน กรุณาไปเข้าห้องน้ำก่อนครับใคร
แป๊บนึงมีคอมเมนต์บุ๊บบุ๊บเราซื้อสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ยมีคอมเมนต์
มีคอมเมนต์ว่า
เรือดีนเจมแล่น
โอ้มันไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็ล่มแล้ว
<laughs> เดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวก็ล่ม
เดี๋ยวก็ล่มแล้ว
อ่านเมนต์บ้างสิ อยากให้ พี่ก้าวลุกขึ้นเต้นไก่ย่าง
จริงๆมั้ยเนี่ย
อุ้ยนี่ไงมี
ถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
ถูกครับ
มันจะถูกไหมเสีย
เออมาจะถูกไหม
มันจะถูกไหมเสีย
เออ
เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
เออ เออ
พี่ก้าวหอมโบบ้าง
เฮ้ยหอมไปแล้วเมื่อกี้เขาสลับกันหอม
แปลว่านี่ไม่ได้ดูนะเนี่ย
<laughs>
อ๋อเหรอขอโทษ
อุ้ยมีคนเมนต์มีคนเมนต์
มีคอมเมนต์ว่า
อยากให้แม่เจมเต้นกินยำบ้าง เป็นงานเธอก็ต้องกินยำกินยำกินยำ ใจเย็นๆอย่าท่าอย่าท่า
จะทำใครถามใครอ่ะ เฮ้ยเราจริงจังกันอยู่เนี่ย เราเป็นรายการน้ำดี
ตลกน้ำดี
อย่าเล่นนะ
เราเปิดคณะตลกกันนะ เจมเก้า เจมเก้าไหมเหมือนกันเจมเก้าเดอะคาเฟ่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว
โอเยโอเยโอโอเย
อายุรวมกันได้กู ที่วิ่งกันเมื่อกี้
เจมแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
อุ้ย
ปีเดียวกันอ่ะ
ไม่ใช่
เออ
โยกยังไม่เสร็จแล้วนะ ยังเนาะ
ชิด อันนี้ไม่ทัน
อุ้ยพูดอังกฤษให้กับแฟนคลับต่างชาติหน่อย
ฮัลโหล My name is James
ภาษาใต้มันไปดูฟัง
อ๋อเนี่ยมีคอมเมนต์ไง Can everyone say something in English?
Hello, my name is James. Nice to meet you.
อยากฟังเสียงเฮีย
อยากฟังเสียงเฮีย ใครเฮียเฮียเฮียโบเหรอ
เฮียโบ
เดี๋ยวเฮียโบพูดก่อนเดี๋ยวน้องโบท็อกจะพูด
ครับสวัสดีครับ
อ่ะน้อง น้องโบท็อกซ์
น้องโบท็อก
แล้วน้องโบท็อก
สวัสดีครับ หน้าตึงไงหน้าตึง
ตึงบอตึงบอ
หน้าโบท็อกแล้วเสียงยังโบท็อกอีก
ไม่คือโบทุกส่วนไง
หมอฉีดแก้มไหลลงคอ
เส้นเสียง
ลามไปคอหอย
ก็เปลี่ยน
มีแฟนคลับจีนมาเม้น ไม่มีใคร
เข้าใจเหมือนกัน
เอาใหม่ไหม
ตายไหมลันละ
เริ่มต้น
เอาทุกคนย้าย
มี
ทุกคนย้าย
ทุกคนย้ายไปพี่ก้าวลูก
ทุกคนย้ายไปไอจีพี่ก้าวนะครับบาย เที่ยวอู่เที่ยวอู่เอ้ย